สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตนะคะ งานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง ซึ่งเรานะคะก็มักจะมีการมาอัปเดตนะคะ เป็นงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยตลอดเลยนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยนะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยมีคิวงานที่ไหนบ้าง แล้วก็จะไปทำการแสดงที่ไหนนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็ต่างรอติดตามนะคะ ก็มีการอัปเดตออกมาผ่านทางแฟนเพจนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัว Facebook แฟนเพจนะคะของทีมงานหมอลำเสียงวิหคเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ เราก็สามารถไปติดตามกันได้ แล้วครั้งนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ที่ได้มีการอัปเดตออกมาในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ได้มีการโพสต์นะคะผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะของหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการมาอัปเดตงานนั่นเอง ก็ได้มีการโพสต์นะคะว่าวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ทำการแสดงที่วัดนาเยีย บ้านนาเยีย ตำบลนาเยีย อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นงานที่อำเภอนาเยียนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานเลย ที่น่าติดตามมากๆเลยนะคะ แฟนๆหลายๆคนก็ต่างมีการรอติดตามนะคะ แล้วก็ต่างมีการพูดถึงงานนี้เนี่ยกันเยอะมากๆ แฟนๆหลายๆคนนะคะ ก็ต่างรอติดตามว่าครั้งนี้เนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ จะจัดใหญ่จัดเต็มอลังการแค่ไหน เพราะที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้เห็นกันนะคะว่างานที่อุบลราชธานีเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีแฟนๆเนี่ยนะคะมารับชมมาติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆนะคะ ก็ถือได้ว่าแต่ละงานเนี่ยนะคะแฟนๆชาวอุบลก็คือน่ารักตลอดเลยนะคะเรียกได้ว่าคนแน่นคนเต็มเนี่ยตลอดเลยที่ผ่านมานะคะ ก็ไปในหลายๆอำเภอเลยนะคะแล้วครั้งนี้นะคะก็ไปทำการแสดงอยู่ที่อำเภอนาเยียนั่นเองนะคะยังไงแฟนๆก็สามารถแบบว่ารอติดตามกันได้ รวมทั้งแฟนๆนะคะที่แบบว่าอยู่ใกล้นะคะ ก็สามารถไปติดตามให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหคกันได้ที่หน้าเวที อย่างช่วงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นช่วงที่แบบว่าอากาศนะคะกำลังหนาวอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นบรรยากาศดีๆ ที่หน้าเวทีหมอลำที่เราเนี่ยจะได้มีการรับชมกันนั่นเองนะคะ ยังไงก็รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันเนี่ยได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาพูดถึงกัน เพราะว่าที่ผ่านมานะคะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็มีงานในหลาย ๆ จังหวัดอย่างที่เราเนี่ยเคยได้มีการพูดไปนะคะว่าอย่างในวันที่ 14 เนี่ยนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนั้นนะคะ เป็นงานที่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี ตอนนั้นก็จัดใหญ่จัดเต็มมาก ๆ เลยนั่นเองนะคะ รวมทั้งงานในวันที่ 15 นะคะสำหรับงานที่จังหวัดหนองคายงานนี้ก็ถือได้ว่าคนเนี่ยเยอะมากๆเหมือนกันนะคะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศหน้างานที่เรียกได้ว่า คนล้นคนเต็มกันเนี่ยนะคะ แบบเยอะมากๆ ส่วนวันที่ 16 นะคะ ก็เป็นคิวงานว่างของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ถือได้ว่าให้ทีมงานเนี่ยได้พักก่อนลุยงานยาวๆนะคะ เรียกได้ว่าต่อจากนี้เนี่ยก็คือคิวงานเนี่ยแน่นมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆก็รอติดตามกัน อย่างวันที่ 18 ที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยก็เป็นคิวงานว่างเหมือนกันนะคะ ก็ต้องมารอติดตามว่าจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะมีคิวงานอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับงานนี้กับงานที่อุบลราชธานีนะคะแฟนๆก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้ ก็เชื่อเลยนะคะว่างานนี้คนดูเนี่ยก็จะต้องเยอะแน่นอน เพราะว่าปกติถ้ามีการไปทำการแสดงอยู่ที่อุบลราชธานีเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าคนดูเนี่ยก็เยอะตลอดเลยนะคะ ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจนะคะ ให้กับหมอลำเสียงวิหคนะคะ ครั้งนี้ก็แน่นอนว่าจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการกันอย่างแน่นอนและนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตแล้วก็ได้มีการมาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ